นะครับทำเป็นให้ดูนะครับสำหรับคนที่ต้องการ iPad ที่ต่อจอนอกเป็นจอแยกหรือว่าเป็นจออิสระให้กับ iPad ได้นะครับ ตัวนี้ iPad Air Chip เอ็ม สาม นะครับ หรือว่า iPad Air เจ็ด นะครับ ต่อ C to เอช ดี เอ็ม ไอ เข้ากับจอมอนิเตอร์ใช้งานเป็นจอแยกได้นะครับ จะเลือกเป็นสะท้อนหรือว่าจอแยกก็ได้นะครับ ซึ่ง iPad รุ่นเช่น iPad Gen iPad mini ทำไม่ได้นะครับ ตัวนี้ iPad Air Chip เอ็ม สาม นะครับ ตัว iPad Air เจ็ด ต่อนะครับ ขึ้นจอมอนิเตอร์แล้วก็เป็นจอแยกนะครับ ใช้งานได้อิสระจากจอหลักเพื่อนๆลองสังเกตนะครับ นี่คือความแตกต่างนะครับ ใช้งานโอเคเลยนะครับ นี่ครับ คีย์บอร์ดเมาส์ต่างๆ ก็ต่อ Magic Mouse Magic Keyboard ได้เลยนะครับ นี่ครับ สามารถลาก cursor ไปแต่ละหน้าจอได้นะครับ ใช้งานได้อิสระนะครับ ถือว่าตอบโจทย์มากๆนะครับก็ถือว่าน่าสนใจเลยนะครับ เผื่อใครกำลังสนใจอยู่พอดีนะครับ อยากจะได้ iPad มาใช้งานแบบต่อจอแยกได้นะครับ iPad Air Chip เอ็ม สาม หรือว่า iPad Air เจ็ด ถือว่าตอบโจทย์มากๆนะครับ ครับบางคนใช้งานหน้าจอ iPad ปกติทั่วไปแล้วก็จอแยกใช้แอปต่างๆ ก็ถือว่าตอบโจทย์มากๆนะครับ เพื่อนๆลองเช็คดูนะครับ ใครใช้หน้ากากนี้แนะนำรุ่นที่รองรับด้วยนะครับ บางคนอาจจะยังไม่ทราบนะครับว่ารุ่นอื่นสะท้อนนะครับ iPad Air Chip เอ็ม สาม นะครับหรือ iPad Air เจ็ด ตอบโจทย์นี้นะครับ บางคนอาจจะไม่ได้อยากได้ตัวโปรนะครับ Air ก็เพียงพอสำหรับการใช้งานฟังก์ชันเหล่านี้นะครับ